สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายก้อพ่อมหัศจรรย์นะคะ มาพบเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายก้อพ่อมหัศจรรย์นะคะ จะไม่ได้พูดถึงการปลูกต้นไม้นะคะ แต่จะมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ ในการทำกุหลาบใบเตยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทำเป็นช่อนะคะ ซึ่ง เมื่อ2คลิปที่แล้วเนี่ยยายก้อสอนทำแบบว่าเป็นช่อที่สามารถที่จะทำไหว้พระได้แบบว่าเป็นช่อตั้งอะค่ะ แต่ทีนี้จะทำเป็นช่อกลมนะคะ ก็ลองมาดูกันว่าเราจะเข้าช่อแบบไหนนะคะ อันดับแรกก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีนะคะใบเตยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ใบเตยหอมได้ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาไปใส่หน้ารถได้ เอาไปไหว้พระได้ เอาไปใช้ในงานพิธีมงคล ไปใช้ในงานต่างๆได้นะคะ แล้วก็มียางนะคะ ยางนี่สมควรจะเป็นยางวงใหญ่ แล้วก็เป็นยางสีเขียว แต่ยายก็ไม่มีวงใหญ่ก็ใช้วงเล็ก แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเหมาะสมก็คือสมควรที่จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ซึ่งขนาดก็แล้วแต่ความยาวว่าเพื่อนๆต้องการจะใช้ขนาดไหน แต่ที่เหมาะๆก็น่าจะประมาณ7นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่7นิ้วนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็มีมีดนะคะ หรือไม่ก็กรรไกรก็ได้นะคะ หรือมีทั้ง2อย่างก็ได้นะคะ แล้วก็มีผ้านะคะ ซึ่งเป็นผ้าเปียกชื้นๆนะคะ ชุบน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะเราจะมา เช็ดใบเตยของเรานะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็มีของพร้อมแล้วเนาะประมาณนี้ อันดับแรกเราก็จะมาเช็ดใบเตยกันก่อนนะคะ ใบเตยของเรานะคะ เลือกที่เขียวได้เป็นดีที่สุดนะคะ ที่เขียวนะคะ เพราะว่าเราใช้ผ้าตัวนี้นะคะ ผสมน้ำมันนะคะ เช็ดนะคะ มันจะทำให้ใบเตยของเราดูสดแล้วก็มันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่มีน้ำมันก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราเช็ดแบบนี้นะคะ เช็ดให้ครบ ตามที่เราต้องการนะคะ ช่อหนึ่งก็อาจจะมีประมาณ5ดอกก็ได้ มีประมาณ7ดอก 9ดอก 10ดอกก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ช่อใหญ่ขนาดไหนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ วิธีการทำก็คือในคลิปต่างๆที่แล้วมาเนี่ยยายก็ บอกแนะวิธีไปแล้วว่าทำแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ดูนะคะ ก็ดูในคลิปนี้ก็ได้นะคะหงายใบเตยขึ้นค่ะเพื่อนๆหงายใบเตยแบบนี้นะคะ แล้วก็ หักใบเตยลงเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้ นะคะ ไม่ต้องเฉียงมากก็ได้นะคะ แล้วก็หักจากส่วนนี้นะคะ ส่วนปลายนี้นะคะ ตัวนี้หักลงมานะคะ ให้ตัวนี้นะคะ ทบกับตัวนี้พอดี นะคะ ทบกันพอดี นะคะจะเป็นลักษณะนี้ เนาะ เป็นลักษณะนี้นะคะแล้วเราก็ม้วนมือซ้ายของเราถ้าเพื่อนถนัดขวานะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนถนัดซ้ายก็สลับกันเอานะคะ ม้วนมาประมาณ 2-3 รอบให้เหลือ ประมาณนี้นะคะเหลือตรงทางขวามือเนี่ยประมาณนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็หักนะคะหักมือขวาลงไปข้างหลังนะคะ แล้วก็แปะ มาแปะที่ตรงใกล้ๆกับ ตรงนี้ค่ะ นะคะหักแปะนะคะแล้วก็ม้วนมือซ้ายเข้ามานะคะนิดเดียวพอค่ะใช้มือขวานิ้วชี้กับนิ้วโป้งขวาพยุงเอาไว้นะคะเมื่อพยุงเสร็จแล้วเราปล่อยมือซ้ายม้วน เราปล่อยมือซ้ายนะคะ หมายถึงว่าตอนเมื่อสักครู่นะคะเอาใหม่นะคะหักแปะลงมา ไม่ต้องหักขึ้นอย่างนี้นะคะหักแค่แปะก็พอนะคะแล้วก็ม้วนมือซ้ายเข้ามาใช้มือขวานิ้วโป้งขวานิ้วชี้ขวาพยุงไว้แล้วก็เปลี่ยนมือซ้ายมาจับแบบนี้นะคะพยุงมือขวานะคะหักแปะ แล้วก็มือซ้ายม้วนเข้ามามือขวาพยุงมือซ้ายพยุงมือขวาหักแปะ นะคะม้วนมือซ้ายเข้ามามือขวาพยุงมือซ้ายพยุงหักแปะมือขวา ม้วนมือซ้ายนะคะหักแปะขวา ม้วนซ้ายแปะขวาม้วนซ้ายแปะขวาม้วนซ้ายแปะขวาม้วนซ้ายถ้าเกิดว่าเริ่มจับไม่อยู่แล้วนะคะให้เอานิ้วโป้งซ้ายของเรานะคะจับที่ตรงกลางข้างบนนะคะแล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะจับแบบนี้นะคะจับคอเอาไว้นะคะหักแปะมือขวาม้วนมือซ้ายเล็กน้อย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 แปะมือขวาม้วนมือซ้าย แปะขวาม้วนซ้ายแปะขวาม้วนซ้ายแบบนี้นะคะแล้วก็ ตัวนี้พอถึงปลายแล้วเนี่ยเราก็ม้วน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 นะคะแล้วก็ ม้วนนะคะอย่างนี้ ฉีกตรงกลางฉีกตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไป นะคะเป็นการหยุดหรือไม่เพื่อนๆก็ใช้อันนี้ก็ได้นะคะใช้ยางเนี่ยนะคะมัดมือซ้ายนะคะนิ้วกลางซ้ายคล้องไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ม้วนมือขวามาแบบนี้ จ้ะแล้วก็มือซ้าย มือนิ้วกลางซ้ายที่เราจับนี้ไว้นะคะเราก็ดึงยางสอดเข้ามานะคะ แล้วก็ม้วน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  แล้วก็ม้วนอย่างนี้ ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเพื่อนๆจะใช้ด้าย ใช้ด้ายก็ได้นะคะใช้ด้ายมัดแต่ยายก็ไม่ถนัดด้ายนะคะมัดดึงมัดดึงเนี้ยนะคะก็ได้นะคะอันนี้เป็นอันเสร็จ1ดอกแล้วนะคะยายก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะประมาณ3ดอกนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเข้าช่อนะคะ หักลงมา หักลงมานะคะ ม้วนมือซ้ายเข้ามา 2-3 รอบ นะคะ แปะมือขวา ม้วนซ้าย แปะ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 ขวา ม้วนซ้าย มือซ้ายพยุง แปะขวา ม้วนซ้าย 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 แปะขวา ม้วนซ้ายนะคะ แล้วก็ม้วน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 เกี้ยวค่ะ ฉีกตรงกลาง ใส่ลงไป สอดลงไป อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะทำให้ดูเร็วๆนะคะ เพราะว่าทำช้าไป2รอบแล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะกรอดูได้นะคะ อันนี้ทำแบบเร็วนะ เอาละ สมมุติว่าประมาณ7ดอกนะคะ แล้วเราก็ใช้ไม้เนี่ยค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ อันเล็กที่สุดเอาไว้ตรงกลาง ดันเอาไว้นะคะ อันเล็กที่สุดไว้ตรงกลางเนาะ ต่อมาก็เรียงค่ะ เรียงแบบนี้นะ เรียงให้กลมๆมาค่ะ ถ้า7ดอกไม่พอกลมหรือกลมน้อยไปกลมมากไปก็เอาออกให้มันได้เท่าที่เราต้องการนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ช่อใหญ่ขนาดไหนเพื่อนๆก็ใส่เข้าไป นะคะ แต่ทีนี้ตรงเนี้ยมันได้6ดอกเนี่ย มันได้โอเคแล้วยายก็พอแค่นี้ นะคะ จับให้ดีๆ มัดด้วยยางหรือเชือกหรือด้ายนะคะ นิ้วชี้นะคะ ม้วน จับคล้อง นะคะ ม้วน สอดไว้ตรงนี้นะคะ เรียบร้อย ทีนี้ถ้าเราจะทำแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่แบบว่า จะเอาใบเตยของเราเนี่ยหุ้มไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ใบเตยของเราหุ้มไปแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันยาวเกินไปเพื่อนๆก็ตัดนะ ตัดหรือหักเอาค่ะ ให้พอดีสำหรับเพื่อนๆให้พอดีสำหรับที่เพื่อนๆต้องการนะคะ อันนี้ก็คือหุ้มนะคะ หุ้มให้ได้พอประมาณให้ได้พอที่แบบว่ามันสวยงามนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะ มัดนะคะถ้าเพื่อนๆมียางวงเล็กเพื่อนๆก็ต่อยางค่ะ2เส้นมัดเหมือนกับกระโดดเชือกสมัยมัธยมสมัยเด็กๆอะค่ะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งก็ได้หรือนิ้วกลางก็ได้นะคะเป็นตัวจับแล้วก็ม้วน นะคะ ม้วนคล้องมาแบบนี้ค่อยๆเป็นเกลียวเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายมาปักตรงนี้ก็ได้ค่ะหรือไม่ก็ม้วนให้มันแน่นก็ได้นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่สวยเราใส่ใบเข้าไปได้ค่ะ ใส่ใบเข้าไปนะคะ ใส่ใบแบบนี้ นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้กี่ใบนะคะ ให้พอเหมาะสมก็จะประมาณ5ใบ5ใบนี้ก็จะพอสวย นะคะ เอาละ เห็นนะคะ ประมาณนี้ จัดให้มันเข้าที่เข้าทางอะค่ะ จัดได้เข้าที่เข้าทางนิดนึง นี่นะคะ เข้าที่เข้าทางแบบนี้ถ้ามันยาวเกินดึงมันลงมา ถ้าไม่ต้องการให้มันยาวมากแล้วก็ดึงลงมาค่ะ เอาที่เพื่อนๆว่าสวยนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ตัดค่ะ ตัดนะคะ แล้วก็ใช้แปะแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้ตัวนี้เขาแข็งขึ้นนะคะ ให้ตัวก้านเขาแข็งขึ้น นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่แปะก็ได้นะ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดให้พอประมาณ ให้ช่อพอประมาณนะคะ แล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วนด้วยเชือกเหมือนเดิม หรือยางนะคะ ยางวงใหญ่ก็จะดีมากเลยนะคะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เป็นช่อแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่านี่มันน้อยไป มันน่าจะได้อีกสักอันหนึ่ง ก็ใส่ให้มันสวยอะค่ะ นะคะ ใส่ให้สวยนะ ดึงยางออกก่อน ถ้าไม่เสียดายก็ทบไปเลยก็ได้นะคะ ก็เอาให้พอสวยอะค่ะเพื่อนๆ อึ๊บ ม้วนเกี้ยว เสร็จแล้วค่ะ จะแต่งให้สวยงาม ม้วนตะกี้ดันเข้ามาหากันอีก เอาใหม่นะคะ นิดนึง เข้ามาหากันเกินไป ไม่สวยแล้วก็แก้ค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้เนาะ แก้นิดนึง เสร็จแล้ว น่าจะสวยงาม ถ้าเกิดว่า ถ้าทำอย่างนี้แล้วไอ้นี่มันยาวโผล่มาทำไงอ่ะ เราก็ตัดมันออกก็ได้ ถ้าเราไม่อยากไปแก้นะคะ ไม่อยากแก้ใหม่ ก็ตัดออกก็ได้ค่ะเพื่อน ประคบเข้าหากันแล้วก็ตัดแบบนี้ จึ๊บ ได้แล้วค่ะ จะตัดเหมือนกันหมดทุกอันก็ได้นะคะ ถ้ามันยาวไปแล้วก็ตัดเหมือนกันหมดทุกอันเลยก็ได้ค่ะ ตัวนี้ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเกินไปนะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ที่เอาไปไหว้พระหรือใส่หน้ารถให้หอมก็ได้ ใส่ในห้องน้ำห้องนอนนะคะ ประดับตกแต่งได้ สวยงามนะคะแล้วก็ไม่ร่วงโรยทำให้เก็บลำบากนะคะแล้วก็เวลาเขาแห้งก็ยังอยู่ในช่อที่ปกติเหมือนเดิมนะคะหรือเพื่อนๆนะคะจะเอาพลาสติกใสที่มีสีๆนะคะ ม้วนรอบนี้นะคะแล้วก็มีพลาสติกนะคะพลาสติกกั้นเป็นเหมือนดอกไม้ช่อดอกไม้งานแต่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็ใส่ดอกไม้สีขาวนะคะแซม ดอกไม้สีขาวแซมนะคะหรือก็ใช้การฉีดพ่นสเปรย์สีนะคะทำอะไรก็ได้นะคะทำให้สวยๆกว่านี้ก็ได้แล้วก็มีโบมัดตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อความสวยงามนะคะก็ได้นะคะแต่อันนี้คือยายก็เอามาให้ดูก็คือแบบว่าเป็น ใบเตยล้วนๆเลยก็สามารถทำให้สวยงามได้นะคะเป็นยังไงคะเพื่อนๆรู้สึกว่ามันง่ายไหมนะคะเพื่อนๆก็ลองหัดดูนะคะไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนนะคะเพราะยายก็อย่างแบบไอ้นี่ขนาดนี้ก็ยังทำได้เนาะเพื่อนๆน่าจะทำได้ดีมากกว่ายายก้อด้วยนะคะเพราะว่ายายก้อเป็นคนที่ใจร้อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็แบบว่า สุกเอาเผากินบ้างนะคะ <laughs> ก็ยังทำได้นะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะสวยงามนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพ่อมหัศจรรย์ด้วยนะคะแล้วก็มีความสุขโชคดีร่ำรวยแข็งแรงนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะซึ่งคลิปต่อไปจะสอนทำที่กลัดหน้าอกนะคะซึ่งเป็นกุหลาบใบเตยนะคะเพื่อนๆมาลองดูกันนะคะว่าทำแบบไหนวันนี้นะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ